สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแปรงอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูแปรงก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการทบทวนพยัญชนะไทยค่ะ ซึ่งคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกๆคนเนี่ยรู้กันแล้วเนาะว่าพยัญชนะไทยเนี่ยคืออะไร แต่คุณครูจะมาทบทวนเพื่อเป็นการให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจพยัญชนะไทยมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้รู้หลักวิธีการเขียนพยัญชนะไทยที่ถูกต้องด้วยนะคะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลย สำหรับพยัญชนะไทยของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 44 ตัวใช่ไหมคะเด็กๆ ซึ่งลักษณะการเขียนพยัญชนะไทยเนี่ยก็จะมีลักษณะการเขียนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เวลาการอ่านออกเสียง พยัญชนะบางตัวก็มีการออกเสียงที่คล้ายกัน พยัญชนะบางตัวก็อ่านออกเสียงที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการทบทวนพยัญชนะไทยของเราทั้ง 44 ตัวกันเลยค่ะ ในระหว่างที่คุณครูอ่านออกเสียงพยัญชนะ นักเรียนก็สามารถอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ขอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอพุเท่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง และ หอนกฮูก เป็นยังไงกันบ้างสำหรับพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว เด็กๆสามารถท่องจำได้ทั้งหมด 44 ตัวไหมคะ ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้เด็กๆก็สามารถเปิดคลิปย้อนกลับไปดูตั้งแต่กอไก่เลยนะคะ คุณครูเชื่อว่ามีหลายๆคนท่องได้แล้วตั้งแต่อยู่ระดับชั้นอนุบาลเนาะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย ใช่ไหมคะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะ คุณครูแปรงก็จะพานักเรียนมาฝึกเขียนพยัญชนะไทยค่ะ ซึ่งพยัญชนะไทยที่เราจะฝึกเขียนนั้น จะไม่ได้ฝึกทั้ง 44 ตัวเนาะ เพราะว่าบางตัวนักเรียนก็สามารถเขียนได้แล้ว แต่ว่าบางตัวนักเรียนก็ยังอาจจำสับสนอยู่ว่าจะเขียนอย่างไรนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมีกระดาษเปล่า กระดาษรีไซเคิลหรือสมุดโน้ตก็ได้นะคะ แล้วก็ดินสอค่ะ เพียงแค่ 2 อย่างนี้เลย เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ฝึกเขียนกันที่บ้านพร้อมๆกับคุณครูนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่สะดวกที่จะเขียนตามคุณครูในตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนก็ดูคลิปของคุณครูไปก่อน แล้วค่อยไปฝึกเขียนทีหลังได้เลยค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่จะเริ่มเขียนนะคะ คุณครูจะบอกนักเรียนก่อนนะคะว่า ถ้าหากพยัญชนะตัวใดที่มีหัว นักเรียนก็จะต้องเริ่มเขียนที่หัวของพยัญชนะก่อนนะคะ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะ อ่ะเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนพยัญชนะตัวแรกกันเลยค่ะ พยัญชนะตัวที่1ที่คุณครูจะให้เด็กๆได้ฝึกเขียนนั่นก็คือพยัญชนะกอไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัวง่ายๆกันก่อนนะคะ พยัญชนะกอไก่เราก็จะเริ่มนะคะ ลากเส้นเนาะจากด้านล่างนะ นักเรียนเขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะ ลากขึ้นข้างบน แล้วโค้งเข้าไปด้านใน แล้วออกมาข้างนอกอีกทีนึง และทำส่วนโค้งด้านบนของกอไก่ให้ชิดกับเส้นด้านบนนะคะ เส้นบนของพยัญชนะแล้วลากลงมา นี่เลยเราก็จะได้ตัวกอไก่แบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆเขียนได้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะไปเริ่มที่พยัญชนะตัวที่2กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเขียนที่หัวของขอไข่กันก่อนนะคะ เด็กๆพยายามเขียนหัวขอไข่นะคะ ให้เป็นวงกลมที่สุดนะคะ เนาะ ทำหัวก่อนแล้วลากเส้นลงมาข้างล่าง โดยที่ให้ฐานของขอไข่เนี่ยติดกับเส้นด้านล่างนะคะ นี่แบบนี้ และเราลากขึ้นข้างบนได้เลย เราก็จะได้ขอไข่แบบนี้นะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ ถ้าใครยังเขียนไม่สวยนะคะ เด็กๆก็สามารถลบก่อนแล้วก็ฝึกเขียนซ้ำได้อีกครั้งนะคะ ไปที่พยัญชนะตัวต่อไปกันเลย นั่นก็คือตัว คอระฆังดีกว่าเนาะคอระฆังเริ่ม ลาก วงกลมก่อนเนาะวาดวงกลมก่อนเป็นหัวคอระฆังนะคะ แล้วก็สังเกตว่าคอระฆังเนี่ย เขาจะมีหยึกหยักเนาะนิดนึงตรงส่วน หัวนะคะ แล้วก็เราก็จะลากลงมาข้างล่างเลย คล้ายๆตัวมอม้าเลยนะคะ แล้วก็โค้ง ออกมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็ลากไปด้านหลัง เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายลากขึ้นข้างบนให้ชิดนะคะเส้นของคอระฆังเนาะเส้นสุดท้ายต้องชิดนะคะให้เสมอกันกับหัวคอระฆังนะคะถึงจะถูกต้องนะคะเด็กๆมองเห็นไหมคะ อันนี้คอระฆังของคุณครูก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับพยัญชนะตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือตัวทอผู้เฒ่านะคะซึ่งก็อาจจะเป็นตัวที่ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูทอผู้เฒ่าเป็นอย่างไรเราต้องทำหัวของเขาก่อนใช่ไหมคะคุณครูสอนแล้วเนาะว่าพยัญชนะที่มีหัวเราก็ต้องลากหัวก่อนนะคะทำหัวก่อน จะคล้ายๆต่อเต่าเลยนะเราจะเริ่มเขียนหัวลากลงมาแบบนี้ลากขึ้นข้างบนทำหยักตรงหัว ข้างบนตรงนี้ส่วนโค้งนะ ลากลงมาข้างล่าง โค้งวงกลมและออก และ ลากเส้นขึ้นข้างบนเราก็จะได้ตัวทอผู้เฒ่าแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถเขียนได้ตามคุณครูไหมคะ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะที่เราจะฝึกเขียนนั่นก็คือตัวทอทงนะคะซึ่งพยัญชนะทอทงไม่มีหัวถูกไหมแล้วเราควรที่จะเริ่มเขียนตรงไหนล่ะ ทอทงนะคะเราก็จะเริ่มที่ตรงนี้ก่อน ประมาณสักครึ่งบรรทัดพอเนาะตรงนี้ เริ่มที่กลางบรรทัดนะคะลากลงมาเพื่อที่จะทำฐานทอทงนะคะ ฐานของเขาก็จะกว้างหน่อยนึงนะคะเสร็จแล้วขึ้นข้างบน ทีนี้เราจะมาถึงตรงที่เราจะต้องทำส่วนโค้งของเขานะคะโค้งเฉียงขึ้นมาทางด้านซ้ายมือหน่อยๆแล้วก็ลากขึ้น โค้งปุ๊บแบบนี้ทอทงของคุณครูก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนอหนูนั่นเองเดี๋ยวเรามาฝึกเขียนนอหนูกันนะคะเด็กๆเริ่มที่หัวก่อนนะคะ ทำวงกลมตรงหัวนอหนูให้กลมที่สุดนะคะ ลากลงมาข้างล่าง แล้วก็เฉียงไปขวามือนิดหน่อยแล้วทำเป็นวงกลมตรงนี้ แล้วลากขึ้นข้างบน นอหนูก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูพยัญชนะอีกตัวหนึ่งที่คุณครูคิดว่ามีเด็กๆหลายๆคนอาจจะเขียนผิดนะคะ นั่นก็คือตัวพอพานนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าพอพานของคุณครูกับนักเรียนจะเหมือนกันหรือไม่เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนที่หัวของพอพานนั้นก่อนนะคะ ทำให้กลมที่สุดนะคะ ลากลงมาด้านล่าง แล้วเฉียงขึ้น ด้านบนแล้วเฉียงลงด้านล่าง สุดท้ายเลยลากเส้นให้จดกับพยัญชนะ ให้จดกับเส้นข้างบนนะคะ พอพานของคุณครูเป็นแบบนี้แล้วของนักเรียนเป็นแบบที่คุณครูเขียนไหมคะ คุณครูเชื่อว่ามีหลายคนจะเขียนผิดเพราะอะไร คุณครูจะสังเกตเห็นบ่อยครั้งมากที่นักเรียนบางคนเนี่ยจะไม่สามารถลากตรงนี้ให้ขึ้นข้างบนได้ เพราะว่าบางคนเขียนแค่ครึ่งเดียวแบบนี้ พอพานแค่ครึ่งเดียวตรงนี้ อันนี้ผิดนะคะ ลักษณะการเขียนพยัญชนะพอพานที่ถูกต้องก็คือนักเรียนต้องลากเส้นตรงนี้ให้จรดกับเส้นด้านบน หรือว่าให้เท่ากันกับหัวของพอพานนั่นเองนะคะ จึงจะถูกต้องนะคะ ไหนนักเรียนลองก้มดูของตัวเองซิว่านักเรียนเขียนผิดหรือเขียนถูกคะ ถ้าเขียนผิดนักเรียนลบใหม่แล้วฝึกเขียนใหม่อีกรอบนึงนะคะ ค่ะแล้วก็พยัญชนะอีกตัวหนึ่งที่เด็กๆจะเขียนผิดนั่นก็คือผอผึ้งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนผอผึ้งพร้อมๆกันนะคะ ลากที่หัวก่อนเนาะเดี๋ยวเราทำหัวของผอผึ้งก่อนละกัน ให้กลมที่สุดนะคะ แล้วลากลงมา อาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับพอพานเนาะแต่พอพานจะหัวออกผอผึ้งจะหัวเข้าใช่ไหมคะ ผอผึ้งของคุณครูเป็นแบบนี้ คุณครูขอถามนะคะว่านักเรียนเนี่ยเขียนผอผึ้งเหมือนกับคุณครูเป๊ะๆเลยหรือเปล่า ตรงไหนที่ เด็กๆจะเขียนผิดบ่อยที่สุดคุณครูเชื่อว่ามีหลายคนอาจจะเขียนผิด นั่นก็คือตรงนี้นั่นเอง ซึ่งผอผึ้งเนี่ยเวลาเราทำหยักตรงนี้เราจะไม่ลากขึ้นไปให้เสมอกับหัวของผอผึ้งเหมือนกับที่เราทำพยัญชนะพอพานนะคะ ไม่เหมือนกันผอผึ้งจะลากขึ้นมาแค่นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคะ นะลักษณะจะเป็นแบบนี้ แต่คุณครูเชื่อว่าบางคนเนี่ยจะชอบเขียนแบบนี้นะคะ โดยที่เราลากผอผึ้งขึ้นมาแบบนี้ ลากตรงหยักตรงนี้ให้ขึ้นข้างบนแบบนี้ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะผอผึ้งที่ถูกต้องก็คือแบบนี้นั่นเอง นักเรียนดูนะคะ สำหรับพยัญชนะตัวสุดท้ายที่คุณครูจะให้นักเรียนได้ฝึกเขียนนะคะ นั่นก็คือตัวฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนตัวฮอนกฮูกไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนทำหัวของฮอนกฮูกก่อน นะคะ ลากลงมาข้างล่างทำฐาน ให้กว้างประมาณนึงนะคะเสร็จแล้วลากขึ้นข้างบน แล้วม้วนตรงส่วนโค้งข้างบนเข้ามา ก็จะได้ตัวฮอนกฮูกประมาณนี้นะคะ ง่ายไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการฝึกเขียนพยัญชนะไทยในบางส่วนเด็กๆสามารถเขียนได้กันใช่ไหมคะถ้านักเรียนอยากฝึกเขียนทั้ง 44 ตัวนะคะหลังจากที่เรียนจบภาษาไทยไปแล้วนักเรียนก็ไปฝึกเขียนเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการฝึกเขียนพยัญชนะไทยในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ก็มาถึงกิจกรรมสนุกๆของพวกเรากันนะคะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกสนานมาให้พวกเราได้ทำร่วมกันอีกเช่นเคยนะคะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นการ ทายพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว คุณครูจะมีคำถามคล้ายๆปริศนาคำทายนะคะมาถามนักเรียนนักเรียนต้องตอบให้ได้ว่าคำถามที่คุณครูถามนั้นเนี่ยหมายถึงพยัญชนะไทยตัวใด ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สำหรับปริศนาคำทายข้อที่ 1 นั่นก็คือ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมา ทำอาหารเอ่ย ข้อนี้ง่ายมากๆเลยครูให้เวลานักเรียนคิดนะคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะคำตอบนั่นก็คือพยัญชนะ ขอไข่นั่นเองค่ะไหนมีใครตอบได้บ้างเอ่ยง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ไปที่ปริศนาคำทายข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ตัวฉันคือใคร เล็กใหญ่หลายสี เลื้อยไวเร็วรี่ มีพิษร้ายเอ่ย ข้อนี้เนี่ยคาดว่านักเรียนหลายคนน่าจะรู้จักสัตว์ตัวนี้ดีนะคะ เฉลยเลยไหมคะเฉลยเลยนะ พยัญชนะที่เป็นคำตอบนั่นก็คือพยัญชนะงองูนั่นเองค่ะ ข้อนี้เนี่ย2คะแนนแล้วนะคะถ้าใครตอบถูกนับคะแนนให้ตัวเองด้วยนะคะ ไปที่คำถามข้อที่3นะคะ ตัวฉันคือใคร ไว้ผมยาวหนา พูดจาคะขาโสภาจริงเอ่ย ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ หาคำตอบได้ไหมคะ เฉลยแล้วนะคะพยัญชนะที่คุณครูหมายถึงนั่นก็คือตัว ย่อหญิงนั่นเองค่ะ3คะแนนแล้วนะคะเก็บคะแนนไว้ด้วยนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่4นะคะ ตัวฉันคือใคร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ การสู้รบเอ่ย ข้อนี้ก็ง่ายเหมือนกันเลย เชื่อว่ามีนักเรียนหลายๆคนก็อยากจะประกอบอาชีพนี้อยู่เหมือนกันนะคะ เฉลยเลยพยัญชนะที่คุณครูหมายถึงนั่นก็คือตัวทอทหารนั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ไปที่คำถามข้อต่อไปกันเลยนะคะ คำถามข้อที่ 5 แล้วค่ะ ตัวฉันคือใคร ใช้ครีบและหาง เคลื่อนไหวนำทาง อยู่ในน้ำเอ่ย บอกใบให้ว่าพยัญชนะตัวนี้ก็เป็นสัตว์นะคะ เฉลยไหมคะ เฉลยไหมคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะ พยัญชนะที่เป็นคำตอบในข้อนี้ก็คือตัว
ปอปลานั่นเองค่ะ
5 คะแนนแล้วนะ ต่อไปคำถามข้อที่ 6 นะคะ ฉันคืออะไร อยู่ในปากนี้ มีอยู่หลายซี่ ไว้เคี้ยวอาหาร ข้อนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยอยู่ใกล้ตัวเราด้วยนะคะ เฉลยไหมคะ เฉลยเลยเนาะคำตอบนั้นก็คือตัวฟอฟันนั่นเองค่ะ มีหลายๆคนเนี่ยรู้ตั้งแต่ที่คุณครูอ่านคำถามแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าง่ายมากๆเลยนะคะ ไปที่คำถามข้อที่ 7 นะคะ ฉันคืออะไร แล่นในทะเล สำเภางามเก๋ กลางใบใหญ่เอ้ย ข้อนี้เนี่ย แอบมีคำตอบอยู่ในคำถามด้วยนะคะ มีใครรู้แล้วบ้าง เฉลยเลยไหมคะ เฉลยเลยเนาะคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือตัวพอสำเภานั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ง่ายเหมือนกันเลย ไปที่คำถามข้อที่ 8 นะคะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่เขี้ยวโต ยืนเฝ้าวัดโพ ตัวโตจริงเอ้ย ข้อนี้เนี่ยง่ายมากๆเลย ใบให้ก็คือเขามีเขี้ยวนั่นเองเนาะในคำถามก็ใบมาแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะคำตอบคืออะไรนะ เฉลยเลยเนาะคำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวยอยักษ์นั่นเองค่ะ โอ้โห เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยตอบถูกทั้งหมด 8 ข้อเนี่ยก็ 8 คะแนนแล้วใช่ไหมคะ คำถามข้อที่ 9 นะคะ ตัวฉันคือใคร อาศัยในป่า สวดท่องคาถา รักษาศีลเอ่ย ข้อนี้เนี่ย มีหลายๆคนก็น่าจะตอบได้แล้วเนาะเพราะว่าเป็นข้อที่ง่ายมากๆเหมือนกันเลย เฉลยเลยเนาะคำตอบข้อคือสอฤาษีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะ 9 ข้อแล้วนะ ไปข้อสุดท้ายกันดีกว่าครูว่าข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ง่ายมากๆเลย เพราะว่านักเรียนก็น่าจะเคยเห็นกันนะคะคำถามก็คือ ฉันคืออะไร เอาไว้ใส่ของ ปากกว้างหน้ามอง รองน้ำได้เอ่ย เป็นเหมือนภาชนะชนิดหนึ่งนะคะ ครูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีสิ่งนี้อยู่ที่บ้านนะคะ เฉลยไหมคะ คำตอบก็คือออ่างนั่นเองค่ะ ไหนคนเก่งของคุณครูได้คะแนน 10 คะแนนทุกคนไหมคะ ถ้าใครได้ 10 คะแนนปรบมือให้ตัวเองกันด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจบบทเรียนคุณครูก็ได้มีใบกิจกรรมมาให้นักเรียนทำอีกเช่นเคยนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมได้ที่ระบบ e-learning เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าหากใครไม่สะดวกที่จะดาวน์โหลดใบกิจกรรม ก็สามารถเขียนคำตอบลงในกระดาษของตนเองได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรมนั้นอัพส่งไปที่ช่องส่งการบ้านเหมือนเดิมนะคะ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์วิชาภาษาไทยของคุณครูแปรงนะคะ ในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ